ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมนะครับ หลังจากที่ทำการขุดกล้วยออกมาแล้วนะครับ <coughs> ตัดใบอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ผมก็ทำการมาขุดหลุมนะครับ ขุดบ่ลึกหรอกครับนะครับ สไตล์ผมก็สิขุดประมาณ หลุมนี้ก็ประมาณ 30 เซนนะครับ บ่กว้าง แล้วก็บ่ได้รองพื้นอิหยังนะครับ ก็คือว่าผมว่าสิปลูกให้มันติดจักหน่อยนะครับ ตั้งต้นได้แล้วก็สิเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีกเทื่อนึงนะครับ ให้เขาตั้งต้นได้ก่อน แล้วก็สิทำการปลูก บ่มีหยังครับ เอาลงง่ายๆนะครับ อยากให้หน่วยมันออกไปทางใด เฮาก็ตั้ง ก่อนที่เฮาขุดมานะครับ มันสิมีออกจากต้นแม่มันสิมีฮอยเฮาขุดแยกออกนะครับ ปลูก สมมติว่าเฮาปลูกเข้าหาตัวเฮานี่ เอาทางที่เฮาตัดออกจากต้นแม่มัน มันก็สิออกหน่วยไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ง่ายๆนะครับ การปลูกกล้วยก็บ่ยาก อันนี้ผมสิให้มันออกไปทางหนทางนะครับนะ เพื่อพี่น้องผ่านไปผ่านมา ไปอยากกินก็ตามสบาย โอเค ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ